What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians or choose to be an accountant because it's safe in a business.
ทำอู่อีกไหม ใครจะไปรู้อ่ะ เอ๊ะ ค่ะทดสอบควันดำรถ Isuzu D-Max นะคะ เดี๋ยวค่ะไปดูค่าควันดำกันนะคะ ค่าควันดำอยู่ที่ 77.0 นะคะ
สวัสดีครับเช้าวันเสาร์นะครับที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับรถยนต์อีซูซุนะครับเดินทางมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับอาการรถนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเดินทางมาจากที่ไหนเจ้าของรถชื่ออะไรนะครับเรามาทำความรู้จักก่อนนะครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับพี่
พี่ช้างครับ
ช้าง
ครับ
เดินทางมาจากที่ไหนครับ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพตรงไหนของกรุงเทพพี่
อยู่ตรง สวนอัมพรครับ
แถวไหน แถวไหนนะฮะ
สวนอัมพร
สวนน้ำพรโอ้นี่อยู่ใจกลางเลย
ใช่ ใจกลาง
นะครับรู้จักใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ไงฮะ
ติดตามทาง YouTube ครับ
ติดตามครับทาง YouTube เนาะ
ครับ
รถมีอาการเป็นไงพี่
ควันไหลตลอดครับเวลาสตาร์ทควันไหลออกตลอดเวลา
คือตั้งแต่สตาร์ทใช้งานก็จะมีควัน
ยังมีครับไหลตลอดเวลาครับ
ไหล ครับ แล้วเคยนำรถไปตรวจสอบที่อื่นมาก่อนไหม
ยังไม่เคยครับ
ยังไม่เคยเลย
ยังหาสาเหตุอยู่ครับ
ยังหาสาเหตุอยู่
ครับ
ทำไมถึงต้องตัดสินใจเดินทางมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งฮะระยะทางใน200กว่ากิโลแน่นอน
เพราะว่าดูทาง YouTube แล้วมีเคสเดียวกันที่เข้ามาก่อนหน้านี้ครับ
ครับ
มาแก้ปัญหา ก็น่าว่ามาที่นี่น่าจะจบครับ
ครับผมก็คือมีความคาดหวังแล้วก็กดดันทีมงานเรา <laughs> นะครับรถคันนี้นะครับมีการควันไหลเกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะคุยคร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวเราไปตรวจสอบในเรื่องของหัวฉีดแน่นอน
ครับ
นะครับควันไหลเกิดจากการกักเก็บน้ำมันนะครับของระบบปลายหัวฉีดของหัวฉีดนั่นเองนะครับเกิดปัญหาคือรั่ว
ครับ
นะครับอาการก็คือจะหยดตลอดเวลา
ครับ
นะครับถ้าควันลักษณะเล็กน้อยนะครับก็จะหยดน้อย ควันขาวก็จะน้อยไปด้วยแต่เนี่ยอาการน่าจะหยดค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับเพราะว่ามีควันขาวไหลตลอดเวลาอันนี้คือเป็นการวิเคราะห์งานเบื้องต้นก่อนที่จะทำงานมีการเทสในเรื่องของควันดำ
ครับ
นะครับ การวิเคราะห์งานที่ทางทีมช่างวิเคราะห์ให้ฟังนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็โอเคครับเข้าใจ
รู้สึก เป็นจุดที่เราได้ดูเนี่ยจาก YouTube มาไหม
ได้ดูจาก YouTube มาตรงครับตรงจุด
ตรงไหม ตรงนะครับคราวนี้อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะถอดหัวฉีดออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะมีการตรวจสอบ เดี๋ยวต้องไปดูด้วย
ครับ
ว่า หัวฉีดเนี่ยมันเป็นอย่างที่ช่างพูดจริงไหม
ครับ
นะครับแล้วเจออะไรในหัวฉีดบ้าง
ครับ
นะครับวันนี้สารเสริมประสิทธิภาพต้องใช้แน่นอน
ครับต้องใช้
นะครับเพราะว่าไหนๆก็คือตรวจสอบแล้วฝายกหัวฉีดออกมาแล้วเดี๋ยวก็จะมีการ set up ของเรื่องในเรื่องของระบบวาล์ว
ครับ
นะครับตรวจสอบในเรื่องของสแกนเนอร์นะครับก็เดี๋ยวจะทำให้
ครับ
ยิ้มยิ้มกลับบ้าน
ใช่
นะครับอยากยิ้มยิ้มไหม
ครับ อยากยิ้มยิ้มกลับบ้านเหมือน
รถคันนี้ใช้ไปทุกวัน
ส่วนมากจอดครับ
ส่วนมากจอด
ครับ
รถไม่ค่อยได้ใช้แต่ก็เกิดควันขาว
ไม่ค่อยได้ใช้เลย ครับ
นะครับ รถคันนี้ป้ายแดงมาเนาะ
ป้ายแดงมาครับ
ป้ายแดงมานะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารถ Isuzu คันนี้นะคะควันไหลนะครับ เกิดจากอะไรตรงกับที่ทีมงานช่างใหญ่ยนต์จูนนิ่งเราวิเคราะห์ไหมนะครับ แก้ปัญหายังไง การใช้น้ำยาสารเสริมประสิทธิภาพของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งทำไมต้องใช้ เดี๋ยวเรามาติดตามครับ
พร้อม ยุคนี้เขาบอกยุคอะไรยุคโควิดใช่ไหม โควิด-19แต่นี่มันบู 1.9 กับอาการเขาเรียกว่าโรคประจำตัวก็คือปลายหัวฉีดนั้น เสีย ทำให้ควันไหล เดี๋ยวเข้าไปดูมันจะออกรูเล็กรูใหญ่ไม่เท่ากัน
ครับ
ควันจะไหลพุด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 ตลอดอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ครับ
มาจากจังหวัดอะไร
มาจากกรุงเทพครับ
กรุงเทพ นี่ก็คือ ตัวนี้ที่โดนกัดมากที่สุด หัวอยู่ที่สูบไหนไว้ดูด้วยนะ ดูว่าสูบไหนเนี่ยมันกัด เพราะว่ารูมันกัดแกว่งแหว่งไปเยอะ ตามโครงการมาจากทางไหนอ่ะ
YouTube ครับ
YouTube ก็เลยเจอรุ่นเดียวกันพอดี
รุ่นเดียวกันพอดีครับอาจารย์
จะมีจุดอ่อนตรงนี้ เดี๋ยวจะบอกวิธีการ ป้องกันปลายหัวฉีดเสียนะ
ครับ
หนึ่ง รถเราต้องวิ่งไม่ใช่จอด แต่ถ้าเราจอดแล้วเนี่ย เราก็ต้องเติมน้ำมันแล้วเสร็จต้องมีน้ำยาล้างหัวฉีดตลอด แม้กระทั่งเราสตาร์ทเครื่องให้น้ำยาล้างหัวฉีดเข้าไป เคลือบ ว่ารถทุกคันที่แก้ไปแล้วมันจะจบเนี่ยตอนนี้เขาวิ่งมาประมาณ เกือบแสนกิโลยังไม่เป็นไรเลย
ครับ
จากรถแค่ 15,000 โล พอ 15,000 โลดันมันจะหมดประกันก่อนทีนี้ออกต่างจังหวัดวิ่งตอนนี้เกือบแสนกิโลแล้วยังไม่เป็นไร
อันนี้เป็นมานานแล้วอาจารย์พอดีหาสาเหตุพอดีติดตามจาก YouTube พอดีมาเจอ ยายนจูนนิ่งพอดีที่เข้าเคสเดียวกันก็เลย ติดตามอยู่สองสามเคสครับก็เลยมา
ตอนที่อยู่ในระยะรับประกันได้ให้ศูนย์เขาเช็คให้ป่ะ
เช็คครับเคยเข้าไปครับเขาบอกว่าปกติเดี๋ยวมันก็หายครับ
ปกติจะหายมันจะหายได้ยังไงมันหายไม่ได้หรอกว่าปลายมันมีปัญหาต
เพราะที่แรกัมันเป็นคนขาวพอเข้าไปก็ให้เขาเช็คให้เขาก็บอกปกติครับ
วนี้
เพราะว่ารถคันนี้เข้าศูนย์ประจำ
แต่ก็หาสาเหตุไม่เจอ
หาเหตุไม่เจอครับ
เขาบอกปกติ
ปกติ
เดี๋ยวทำเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับไปให้ศูนย์เขาดูหน่อย
ครับ
บอกว่ารถผมมันผิดปกติไม่ใช่ว่าปกตินะ
ครับ
เอาไปเทสเลยให้เสร็จจะได้กลับบ้านเร็ว
หัวฉีด Blue Power นะครับ อันนี้ควันไหลควันดำด้วย เรามาดูสาเหตุกันนะครับ นี่โอเคครับหัวฉีดไม่รั่วครับเรามาดูการฉีด เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเส้นใหญ่ครับ สายเส้นใหญ่มาก
ครับ
เห็นไหมครับพี่นี่ครับสาเหตุควันไหลควันดำครับทุกรุ่นครับของคอมเร็วถ้าเป็นลักษณะนี้จ่ายน้ำมันไม่เท่ากันเห็นไหมครับแต่ละเส้นเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
ครับ
เห็นไหมเส้นเบลเลอร์เลยเห็นไหมอันนี้เส้นเล็กน้อยเดียวเอง หัวฉีด Blue Power นะครับทำการแก้ไขเปลี่ยนปลายหัวฉีดเสร็จแล้ว มาดูการฉีดนะครับ ของเดิมฉีดเส้นใหญ่มากนะครับ เห็นไหมครับ ของเดิมเส้นมันจะใหญ่ เส้นมันใหญ่แล้วมันก็จะเผาไหม้ไม่หมดก็กลายเป็นควันไหล มันก็จะเป็นรถทุกรุ่นนะครับ มันเฉพาะ Blue Power แต่ Blue Power นี่มัน จุดอ่อนมันเลยครับ
ตอนนี้ช่างกำลังเติมสารเคลือบกันหอนปั๊ม power นะคะ VT1 ค่ะ สารเคลือบเครื่องยนต์ น้ำยาล้างหัวฉีดดีเซล สารเคลือบบ่าวาล์วค่ะ เราไปดูค่าควันดำกันนะคะ ค่าควันดำอยู่ที่ 14.6 นะคะ
ทดสอบนะครับรถ Isuzu D-Max นะครับหลังจากที่มีควันไหลนะครับ แล้วก็วิ่ง ไม่ออกนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาทดสอบกันอีกแล้วนะครับ กับ สถานที่ทดสอบสุดหินของใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ก็คือทางขึ้นเขาเรดาร์นะครับ เพื่อจะทดสอบในเรื่องของ กำลังของเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เจ้ารถ D-Max คันนี้นะครับ จะมีกำลังขึ้นเขานะครับ 2.4 กิโล ไหวไหมนะครับ ตอนนี้เจ้าของรถนะครับ หลังจากที่ได้รับการทำเรียบร้อยแล้วนะครับ การทดสอบรอบแรกนี่เขาคือขับไปแล้ว
ขับไปแล้วครับ
ในทางปกติ
ครับ
นะครับ ตอนนี้ผมพามาขึ้นเขา
ใช่ครับ
คิดว่ายังไงครับ
คิดว่าน่าจะขึ้นได้ครับ
นะครับ เมื่อก่อนนี้ล่ะ
เมื่อก่อนนี้ขึ้นไม่ได้เลยครับต้องเกียร์หนึ่งอย่างเดียว
ต้องเกียร์หนึ่งอย่างเดียว นะครับ ตอนนี้ก็คือหลังจากที่วิ่งทางเรียบมาแล้วนะครับ เราก็มาดูทางลาดชันดูนะครับ ว่ารถจะมีกำลังนะครับ เพราะว่ารถควรจะต้องวิ่งในทุกสถานะ เส้นทางนะครับให้ได้ นะครับ ตอนนี้ก็ทดสอบอยู่นะครับ เป็นทางขึ้นนะครับ ทางลาดชัน นะครับ รถหลายคันนะฮะที่เดินทางมาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับแล้วก็มีปัญหาใน step เดียวกันนะครับก็คือรถไม่มีกำลัง นะครับหลายคันนะครับผมพามาทดสอบการขับขี่บนเขาเรดาร์นะครับเพราะว่าจะ เพื่อให้นะครับเจ้าของรถเองนะครับมีความมั่นใจในการใช้รถนะครับบางคันเดินทางไกลนะครับเดินทางไกลแล้วก็เจอปัญหาในเรื่องของเส้นทางที่มีเขานะครับรถกลัวขึ้นไม่ไหวกำลังตกรถไม่มีแรงนะครับเพราะว่าเกิดปัญหานะครับแล้วก็ยังไม่ได้ทำการแก้ไขนะครับพอมาทำการแก้ไขแล้วเราก็ทดสอบกันเลยนะครับให้ชัดเจนนะครับเพราะว่ารถจะได้นำไปใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ นะครับ ตอนนี้การขับขี่เป็นไงครับ
โอ้ดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ ขึ้นเขานี่เกียร์สองสบายเกียร์สามสบายเลยครับ
คือกำลังเครื่องยนต์มี
โอ้มาเต็มร้อยเลยครับ
เรียบร้อย มีการคาดหวังมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะอยากยิ้มยิ้มกลับบ้าน
ครับ
นะครับแต่ผมก็ยังไม่บอกนะฮะให้ยิ้มยิ้มกลับบ้านนะครับอยากให้ทดลองด้วยทดสอบการขับขี่นะครับคือภาคสนามด้วยตัวเองเลย นะครับก็ได้แบบยิ้มอย่างเต็มเต็มสักทีเนาะ
ยิ้มเต็มสักที <laughs> แต่ก่อนไปไหนมาในกังวลมากเรื่องขึ้นเขาเนี่ยครับ
นะครับ ครับ
อันนี้สบายสบายเลยครับ
สบายๆนะครับแม่บ้านก็คงจะยิ้มด้วย
ยิ้มด้วย
นะครับตอนนี้มาทดสอบนะครับก็ปล่อยให้แม่บ้านรอไปก่อนนะครับรอที่อู่ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง นะครับ ก็จะมีช่วงหนึ่งก็จะเป็นทางขึ้นทางดันขึ้น นะครับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับซึ่งติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับจาก YouTube นะครับแล้วก็ตัดสินใจมานะครับมาช่วงจังหวะดีมากนะครับช่วงจังหวะโควิด -19 นะครับแต่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเราก็มีความพร้อมนะครับการ cleaning ในเรื่องของสถานประกอบการนะครับรวมทั้ง cleaning ในเรื่องของเจลนะครับทำความสะอาดต่างๆนะครับรวมถึงแมสนะครับซึ่งพนักงานทุกคนก็ต้องใช้นะครับความปลอดภัยรถมาถึงก็ต้องมีการทำการ cleaning ในระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นมือจับประตูนะครับทางด้านนอกด้านในนะครับพวงมาลัยแล้วก็ห้องโดยสารนะครับก็มีน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับเพื่อความสบายใจนะครับของเจ้าของรถแล้วก็ทางทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ทดสอบกันรู้สึกไม่พูดอะไรเลยสบายปะ
เออสบาย
นะครับสุดแค่ตรงนี้นะครับรถทุกคันที่ นำมาขึ้นนะครับมาทดสอบนะครับก็จะต้องมาสถานที่ตรงนี้นะครับก็เป็นศาลนะครับศาลเจ้าพ่อหัวเขา นะครับเจ้าพ่อหัวเขาท้ายเขานะครับ นี่คือจุดสูงสุดของ เขาเรดาร์อำเภอตาคีนะครับตอนนี้ นะครับเราทดสอบขึ้นมาสุดแล้ว เดี๋ยวเราต้องคุยกันอีกนิดนึงนะครับเมื่อกี้ เก่งไหม เกรงไหมเวลาการขับขี่ที่ต้องดันรถขึ้นมาในรอบ
แต่ก่อนนี่เก่งครับเพราะว่ารถมันไม่มีกำลัง แต่เมื่อกี้ขึ้นมารถ วิ่งเกียร์สองสบายสบายแล้วไม่ต้องสับเกียร์หนึ่ง เวลาดันขึ้นเขา
สบายเลย
สบายเลยชิลเลยครับ
ชิลเลย
ชิลเลย
นะครับ วันนี้เดินทางมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งคุ้มไหม
คุ้มครับ
กับการดู YouTube
ครับคุ้มครับการศึกษาและดู YouTube อาจารย์ใหญ่จูนนิ่งคุ้มครับคุ้มมากเลย
ครับ งั้นฝากถึงสมาชิกหน่อย
รถท่านที่ใช้รถ Isuzu 1.9 Blue Power นะครับถ้ามีปัญหาเรื่องนี้ มาหาอาจารย์ใหญ่จูนนิ่ง 100% ครับ
จบ
จบ 100% ครับ
One Stop Service
ใช่ครับ
นะครับการที่นี่ก็เราต้องทำ รถทุกคันนะครับ ที่เดินทางมาเราต้องดูแลเป็นอย่างดีนะครับ เพื่อที่จะให้นำรถกลับไปนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ต้องประหยัดค่าใช้จ่ายให้ได้มากที่สุดด้วย
ครับ
นะครับ การแก้ปัญหาการวิเคราะห์งานต่างๆ ตรงจุดนะครับ เจ้าของรถเองจะจ่ายเงินนะครับ ในการดูแลรถนี่จะถูกลงไปด้วยนะครับ การวิเคราะห์งานถือว่าสำคัญนะครับสำหรับ สมาชิก นะครับที่เป็นเจ้าของอู่นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยสามารถไปติดตามนะครับ ทางชมรมรวมช่างด้วยใจนะครับ แล้วก็รวมช่างของคาร์บูเรเตอร์
ครับ
นะครับ ถ้ามีรถนะครับเป็นพวกเรโทรรถคาร์บูเรเตอร์ก็สามารถเข้าไปห้องนั้นได้ นะครับ ก็ฝากนะครับสำหรับท่านสมาชิกที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่ง นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ วันนี้นะครับก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้องส่งนะครับ Isuzu 1.9 Blue Power คันนี้กลับบ้านแล้วนะครับ แล้วก็พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับกับทีมงานสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งอำเภอตาคลีครับ วันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Like a Hellcat.